เทพเจ้าองค์นี้นะครับสู้เพื่อพ่อที่ตายเสียตาไปข้างหนึ่ง แล้วกลายเป็นกษัตริย์ของเทพทั้งมวลเขานะครับคือฮอรัส เทพเจ้าแห่งท้องฟ้า เทพแห่งราชวงศ์และเทพแห่งชัยชนะ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่านี่คือตำนานเรื่องเล่าที่ถูกเล่าต่อกันมาในอียิปต์โบราณ ที่เต็มไปด้วยพลัง ความเชื่อ และพลังแห่งศรัทธาฮอรัสนะครับไม่ใช่แค่เทพธรรมดาทั่วๆไป แต่คือสัญลักษณ์ของฟาโรห์ทุกพระองค์เพราะในทุกยุคของอียิปต์นะครับกษัตริย์คือตัวแทนของฮอรัสบนโลกมนุษย์ฮอรัสนะครับคือลูกของโอซิริสเทพแห่งความตายและไอซิสนะครับเทพีแห่งเวทมนต์ในตำนานนะครับกล่าวไว้ว่าหลังโอซิริสนะครับพ่อของฮอรัสถูกเซตสังหารฮอรัสนะครับลุกขึ้นสู้เพื่อทวงความยุติธรรมให้กับพ่อของเขา เดี๋ยวใน สอง อี พี ข้างหน้านะครับเราจะมาบอกว่าโอซิริสกับเซตคือใครนะครับแล้วมีบทบาทสำคัญยังไงในตำนานเรื่องเล่าของอียิปต์ศึกระหว่างสองเทพนะครับกินเวลานานหลายปีรุนแรงจนตาซ้ายของฮอรัสนะครับถูกทำลาย แต่ไอซิสนะครับใช้เวทมนต์คืนมันกลับมากลายเป็นดวงตาแห่งฮอรัสสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์แห่งพลัง การรักษาและการปกป้อง สุดท้ายแล้วนะครับฮอรัสโค่นเซตได้และขึ้นครองบัลลังก์แทนพ่อที่จากไป กลายเป็นราชาแห่งสวรรค์และเทพผู้คุ้มครองราชวงศ์อียิปต์ไปชั่วกาลนาน เขานะครับคือเทพแห่งนักรบ เทพแห่งชัยชนะ ผู้ที่ดวงตายังจับจ้องโลกนี้อยู่ แม้ผ่านไปหลายพันปี